ตอนเช้าเราเป็นอย่างเนี้ย ตอนเช้าเป็นตอนเป็น
ก็ตอนเช้าเราเป็นอย่างเนี้ย ตอนเช้าเป็นตอนเป็น
ดูไหนลมหัวว่าง
ไม่ใจ
เอาใจ
ไม่สนใจ
ยุ่งยุ่ง
โบราณมาก
ต่อเลยไหมคะรอเพื่อนหรือว่าต่อไปเลย รอเพื่อนอีกแป๊บนึงนะคะแล้วเพื่อนไปไหน เรามาต่อกันในเรื่องของการจ่ายเงินยืมนะคะ ปกติเวลาจ่ายเงินยืมเนี่ยต้องจ่ายตามอะไรคะ สัญญาใช่ไหมคะ สัญญายืมทำกี่ฉบับคะ สองฉบับนะคะ ฉบับหนึ่งตัวผู้ยืมเก็บไว้ อีกฉบับหนึ่งเนี่ยทางกองคลังเก็บเอาไว้ใช่ไหมคะ กองเงินก็จะเป็นคนเก็บ สัญญายืมนี้เราออกแบบเองได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ต้องใช้ตามแบบที่กระทรวงการคลังกำหนดนะคะ แล้วเวลาจะจ่ายเงินยืมทุกครั้งเนี่ย ผู้ที่มีอำนาจ อนุมัติการจ่ายเงินยืมเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่อนุมัติการจ่ายเงินยืมนั้นก่อนด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยผู้ที่มีอำนาจอนุมัติการจ่ายเงินยืมเนี่ยเป็นใครนะคะ ปกติเนี่ยถ้าเราอยู่ในส่วนกลาง ถ้าเกิดมาจากส่วนกลางเนี่ยปกติท่านอธิบดีเนี่ยท่านก็จะมอบนะคะ โดยท่านก็มอบเนี่ยคือตำแหน่งตามระเบียบที่ให้มอบได้เนี่ยคือไม่ต่ำกว่า7นะคะหรือว่าเทียบเท่าขึ้นไป ในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นระดับของชำนาญการนะคะ หรือระดับอาวุโสขึ้นไปนะคะ ตรงนี้เนี่ยที่จะได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ที่มีอำนาจอนุมัติการจ่ายเงินยืมได้นะคะ แต่โดยส่วนใหญ่น่าจะเป็นระดับพวกแบบรองอธิบดีอะไรประมาณนี้หรือว่าแบบเลขาธิการกรมอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือระเบียบกำหนดเอาไว้ว่าตั้งแต่ระดับ7หรือเทียบเท่าขึ้นไปนะคะ ส่วนถ้าเกิดอยู่ในภูมิภาคขอโทษค่ะเป็นส่วนกลางที่ไปตั้งอยู่ในภูมิภาค ของท่านเนี่ยเป็นส่วนกลางที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคหรือว่าเป็นภูมิภาคคะ ส่วนกลางที่ตั้งในภูมิภาคใช่ไหมคะก็จะเข้ากรณีที่2ว่าอันนี้เนี่ยท่านอธิบดีเนี่ยมอบให้หัวหน้าหน่วยงานของเราเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจอนุมัติการจ่ายเงินยืมได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเรามีส่วนราชการในภูมิภาคด้วยนะคะแต่วันนี้เรายังไม่มีใช่ไหมคะที่เป็นภูมิภาคเลย ถ้าเป็นภูมิภาคเนี่ยคือหัวหน้าส่วนในภูมิภาคค่ะเป็นอำนาจเขาเลยท่านอธิบดีไม่ต้องมอบอย่างเงี้ยค่ะก็คืออนุมัติได้เลยแต่ว่าอย่างของท่านเนี่ยเป็นแบบที่2คือท่านอธิบดีเนี่ยมอบให้หัวหน้าหน่วยงานท่านเนี่ยเป็นคนอนุมัติการจ่ายเงินยืมได้นะคะ ต่อมานะคะสัญญายืมนะคะทำแล้ว2ฉบับเงื่อนไขเวลาจะจ่ายเงินยืมเนี่ยค่ะ คือตามระเบียบเนี่ยไม่ได้กำหนดว่า1คนนะคะยืมเงินได้วงเงินไม่เกินกี่หมื่นกี่แสนอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเงื่อนไขในการจ่ายเงินยืมเนี่ยจะบอกว่าให้ยืมได้เฉพาะเท่าที่จำเป็นนะคะ คำว่าให้ยืมได้เฉพาะเท่าที่จำเป็นเนี่ยคือบางคนบอกว่าอ่านดูแล้วเนี่ย มันกว้างเกินไปหรือเปล่านะคะจริงๆก็คือไม่หรอกคำว่าเท่าที่จำเป็นเนี่ยคือ มันอาจจะดูเหมือนกว้างไกลไปไหมนะคะแต่ว่าในการยืมเงินแต่ละครั้งเนี่ย ผู้ยืมจะต้องมีการประมาณการใช่ไหมคะว่า จะจ่ายเงินยืมเนี่ยในเรื่องอะไรบ้างก็จะต้องมีการประมาณการมานะคะ ทีนี้เนี่ยพอประมาณการมาเนี่ยก็ต้องประมาณการมาให้ถูกต้องทางกองคลังก็จะดูว่าอันเนี้ยถูกต้องตามรายการค่าใช้จ่ายหรือเปล่าซึ่งอาจจะถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยก็มีการตัดปรับลดอะไรนะคะตามสัญญาเนี่ยให้มันถูกต้องได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่านะคะจะไม่ได้พูดถึงวงเงินว่าให้ยืมได้เท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าก็ต้องดูว่าในการยืมเงินแต่ละครั้งเนี่ยเรายืมไปทำอะไร อาจจะยืมเพื่อเดินทางก็ต้องดูว่า มันมีรายการอะไรบ้างที่จะต้องใช้ในการเดินทางไปราชการนะคะตามที่ระเบียบกำหนดนะคะอย่างเช่นถ้าท่านต้องเดินทางเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างคะที่ท่านจะสามารถยืมได้ เวลาเดินทางเบี้ยเลี้ยงที่พักพาหนะอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็เขียนกันมานะคะซึ่งคำว่าเท่าที่จำเป็นเนี่ยมันคือเป็นหลักที่ค่อนข้างยืดหยุ่นนะคะคือเดินทางเท่าไหร่หรือไปกันกี่คนอะไรเงี้ยค่ะคือก็สามารถที่จะยืมได้ตามที่เราจะต้องเดินทางจริงๆนะคะ แล้ว ในการยืมเงินเนี่ยถ้าเกิดสัญญายืมเนี่ย ครั้งเก่ายังไม่ได้ล้างนะคะยืมครั้งใหม่ได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย1คนติดสัญญายืมได้แค่1ฉบับนะคะสัญญาเดียวนะคะสัญญาเดียวเท่านั้นนะคะแล้วในการจ่ายเงินยืมค่ะ ในการจ่ายเงินยืมเนี่ยถ้าเป็นการเดินทางไปราชการนะคะในราชอาณาจักรนะคะคือภายในปีงบประมาณปกตินี่แหละเดินทางในราชอาณาจักรเนี่ยถ้าจะให้ยืมเดินทางในราชอาณาจักรได้เนี่ยค่ะให้ยืมได้ไม่เกินกว่า90วันนะคะถ้าเกินเนี่ยต้องมาขอตกลงกระทรวงการคลัง แต่ถ้าเป็นเดินทางไปนอกราชอาณาจักรหรือต่างประเทศเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือตามระยะเวลาที่เดินทางจริงๆนะคะเราได้ยืมให้นะคะ พอยืมเงินไปแล้วนะคะระยะเวลาที่ต้องชดใช้คืนเงินยืมเนี่ย ทราบแล้วใช่ไหมคะว่า15วันนะคะถ้าเป็นเดินทางนะตั้งแต่กลับมาถึงหรือถ้าเป็นเรื่องอื่นเนี่ย30วันนับแต่วันที่เราได้รับเงินไปใช่ไหมคะ ทีนี้พอครบกำหนดแล้วค่ะก็สมมติว่าเราเดินทางนะคะเราก็กลับมานะคะวันนี้ก็ยังอยู่ภายในระยะเวลา15วันเราก็รีบไปล้างเงินยืมใช่ไหมคะเอาใบสำคัญต่างๆเนี่ยเอาไปล้างสัญญายืมก็เอาพวกใบสำคัญนะคะ แล้วก็คือปกติเราก็มีการทำบันทึกในการล้างสัญญายืมใช่ไหมคะว่าเรา ทำใช้จ่ายในเรื่องอะไรไปบ้างทีนี้ค่ะทางกองคลังก็รับคืนนั่นแหละรับคืน ตัวเงินยืมหรือใบรับใบสำคัญขอโทษค่ะใบสำคัญต่างๆใช่ไหมคะพอเวลารับคืนเนี่ยก็จะมีการออกใบรับใบสำคัญนะคะว่ามีการรับใบสำคัญมาเท่าไหร่ยังไงหรือถ้ามีเงินเหลือก็ออกใบเสร็จรับเงินตามจำนวนเงินที่เหลือด้วยนะคะพร้อมทั้งบันทึกไว้หลังสัญญายืมทั้งสองฉบับนะคะบันทึกรายการรับคืนตรงนั้นเอาไว้นะคะเพื่อเป็นหลักฐานนะคะก็ดูเสร็จแล้วก็ค่อยมาตรวจสอบเอกสารใช่ไหมคะว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะคะก็อันนี้ก็จะถ้าถูกต้องก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าหากในการชดใช้คืนเงินยืมเนี่ย บังเอิญว่า ผู้ยืมไม่มาชดใช้คืนเงินยืมเนี่ยภายในระยะเวลาค่ะ ไม่มาชดใช้คืนเงินยืมภายในระยะเวลาที่กำหนดก็คือ15วันหรือ30วันใช่ไหมคะ สมมติครบแล้วเนี่ย ทางกองคลังเนี่ยจะต้องดำเนินการยังไงคะผู้ยืมไม่มาชดใช้คืน ทำยังไงนะคะ หักเงินเดือนเลยใช่ไหมคะอย่า step แรกก็อย่าเพิ่งไปหักเขาไปทวงเขาก่อน <laughs> สมมติถ้า15วันเดินทางกลับมาครบ15วันยังไม่มาล้างสัญญายืมนะคะ ทางผอกองคลังค่ะเป็นหน้าที่ผอกองคลังจะต้อง ไปแจ้งให้เขาเนี่ยมาชดใช้นะคะคืนเงินยืมซึ่งระยะเวลาอย่างช้านะคะให้ได้อีกไม่เกิน30วันนะคะไม่เกิน30วันนับแต่15วันหรือ30วันแรกนี้มันสิ้นสุดไปอะค่ะอันนี้เป็นระยะเวลาเร่งรัดให้เขาชดใช้นะคะอย่างช้าที่สุดไม่เกิน30วันนะคะลักษณะของระเบียบมันเลยดูเหมือนขยายระยะเวลาไปเนาะแต่จริงๆมันไม่ได้ขยายหรอกจริงๆต้องมาคืนภายใน15หรือ30นี่แหละแต่ตรงนี้มันคือระยะเวลาเร่งรัดที่ทางหอกองคลังต้องไปเร่งรัดนะคะ ทีนี้ค่ะ ครบอีก30วันแล้วนะคะ30วันที่ผอ.กองคลังไปเร่งรัดให้มาชดใช้คืนเงินยืมเนี่ยก็ครบแล้วค่ะ สมมติว่าเป็นนายเอ นายเอก็ยังไม่มาชดใช้คืนเงินยืมสักทีนะคะทีนี้ทำยังไงดีคะ หักไหมคะคราวนี้ หักนะคะหักแต่ว่ากระบวนการในการหักอะค่ะคือทางผอ.คลังเนี่ยก็ยังคงต้องมีการรายงานไปยังหัวหน้าส่วนราชการท่านอธิบดีอะค่ะว่าอันเนี้ยเพื่อให้ท่านสั่งการหักให้เป็นไปตามสัญญายืมอะค่ะก็คือหักเงินจากที่ผู้รับได้รับจากทางราชการไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนค่าจ้างค่าตอบแทนอะไรต่างๆเนี่ยหักมาเพื่อชดใช้คืนเงินยืมนะคะที่เขาได้ยืมไปนะ ทีนี้เวลาจะหัก คือพอท่านอธิบดีบอกว่าสั่งการให้หักได้แล้วตามสัญญานะคะ เราต้องไปเรียกเขามารับสภาพหนี้อีกไหมคะ ต้องไหมเราจะกล้าไปหักเขาเลยไหมหักเลยหักเลยได้อะไรอย่างนี้หรือว่า หักเลยไม่ได้เพราะในสัญญาบอกไว้หรือเราจะเรียกเขามารับสภาพหนี้ก่อนอีกครั้งหนึ่งให้เขารู้ตัวว่าเราจะหักแล้ว ทำไงดีคะ ไม่ต้องบอกให้รู้ตัวแล้วหักไปเลยนะคะ จริงๆดูน่ากลัวเนาะจริงๆในสัญญาเนี่ยค่ะในสัญญาเนี่ยบอกไว้อยู่แล้วค่ะว่า เขายินยอมจะหักเงินให้หักเงินชดใช้ในกรณีที่ไม่ปฏิบัติตามสัญญานะคะก็คือสามารถหักได้เลยนะคะเวลาหักเนี่ยหักยังไง สมมุติว่านาย A ได้รับเงินเดือน 20,000 บาทนะคะทั้งหมดรวมแล้วได้ 20,000 บาท 20,000 บาททีนี้นาย A ยืมเงินไป 30,000 บาทค่ะยืมไป 30,000 นะคะแต่ตัวเองได้รับเงินเนี่ย 20,000 บาท พอได้เงิน 20,000 บาทไม่พอ ทีนี้ นาย A เนี่ยค่ะก็คือเป็นข้าราชการแล้วก็เป็นสมาชิกกบข.ด้วยนะคะ แล้ว สมาชิกกบข.เนี่ยตามพรบกบข.เนี่ยก็ต้องบอกว่าส่ง ต้องถูกหัก ค่าหุ้นใช่ไหมคะหรือว่าเรียกว่าค่าอะไรนะส่งสมทบเข้าตัวกองทุนนะคะ3%ขั้นต่ำใช่ไหมคะ ก็กฎหมายสั่งไว้อย่างนั้นนะคะก็ต้องหักไปใช่ไหมคะ ทีนี้หักไปแล้ว 3% ทีนี้ค่ะสมมติว่านายเอ เงินเดือนเขาเนี่ยค่ะ มีรายได้พึงประเมินนะคะถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีตามประมวลรัษฎากรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ต้องถูกภาษีถูกหักภาษีณที่จ่ายโดยหน่วยงานที่จ่ายใช่ไหมคะ สมมติว่านายเอก็ถูกหักภาษีณที่จ่ายอีก รายการหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ เมื่อกี้เขาได้รับเงินเดือน 20,000 ใช่ไหมคะก็ถูกหักไป2อย่างแล้ว บังเอิญว่านายเอเนี่ยเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ที่ทำงานเราด้วยมีไหมคะมีใช่ไหมคะเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์เขาอาจจะยังไม่ได้กู้เงินหรอกแต่ว่าอาจจะส่งค่าหุ้นสหกรณ์เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะกู้ก็ได้แต่ว่านิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็หักไปเพราะว่าคือเนื่องจาก3รายการนี้ค่ะมันดันมีกฎหมายอย่างภาษีเนี่ยประมวลรัษฎากรเนี่ยถือเป็นพระราชบัญญัตินะคะบอกว่าผู้มีเงินได้พึงประเมินถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีเนี่ยก็จะต้องมีการเสียภาษีใช่ไหมคะอาจจะถูกหักหน้าที่จ่ายหรืออะไรก็ต้อง ค่ะนะคะแล้วคบข.ก็เป็นพระราชบัญญัติเหมือนกันมีพรบกำหนดว่าถ้าเป็นสมาชิกจะต้องถูกหักเข้าลงทุนอะไรยังไงเท่าไหร่อันนี้ก็มีกฎหมายบังคับว่าจะต้องจ่ายเช่นกันก็เลยหัก ทีนี้สหกรณ์ก็ดันมีพรบสหกรณ์ก็เขียนเอาไว้เหมือนกันว่าหลังจากหักหนี้ภาษีอากรแล้วก็เงินเข้ากบข.แล้วนะคะก็เขียนไว้ชัดเลยค่ะให้หักเงินมานะคะ จ่ายให้กับสหกรณ์อย่างเงี้ยเป็นลำดับถัดมาเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมี3ลำดับที่มันถูกหักนะคะ จากที่เขายืมเงินไปเนี่ย30,000แต่เงินเดือนได้รับ20,000หักไปสัก3รายการค่ะเหลือ 17,000อย่างเงี้ยสมมุตินะคะ เหลือ 17,000หักเขากี่บาทดีคะ พอท่านอธิบดีสั่งให้หักได้แล้ว เราจะหักใน A เนี่ยสักกี่บาทดี คิดกี่เปอร์เซ็นต์ดีไหมว่าเดี๋ยวเขาจะมีเงินเหลือไว้ใช้ให้เหลือเงินไว้ 15% อะไรแบบนี้ไหมคะหรือยังไงคะ หรือไม่ต้องคิดหรอกว่าเขาจะมีเงินเหลือไว้ไหมยืมไปตั้ง 30,000 ก็หักไปเหลือ 17,000 ก็หักไปเหลือ 17,000 นะคะ ดูใจร้ายไปไหมนะคะคิดว่ายังไงดีคะ ในความเป็นจริงควรจะต้องทำยังไงดี อะไรนะคะ แบ่งจ่ายใช่ไหมคะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าระบบคลังเนี่ย ไม่มีระบบผ่อนชำระนะคะ ขอจ่าย 0% 10 เดือนได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะแบบ iPhone 6 ออกอะไรไม่ได้นะไม่ได้ก็หักหมดเลยค่ะเหลือ 17,000 นะคะเดือนนี้นะคะหัก 17,000 เหลืออีก3เหลือ 13,000 ก็เดือนหน้าก็หักอีก 13,000 หักไปจนกว่าจะครบนะคะ ถามว่าเขาจะมีเงินไว้กินข้าวไหมเนี่ย ช่างเขาค่ะมันดูโหดร้ายนะคะแล้วบางคนอาจจะสงสัยอ้าวทำไมทีแบบเป็นหนี้สหกรณ์ยังมีบอกว่าให้เหลือ 15% อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าอันเนี้ยเป็นเงินยืมราชการที่ยืมเงินไปเพื่อเอาไปใช้เดินทางหรือปฏิบัติราชการอย่างอื่นซึ่งยืมเงินไปทำงานถ้าเกิดไม่ได้ทำงานเนี่ยเงินยังอยู่ไหมคะ เงินก็ต้องยังอยู่ใช่ไหมคะก็เอาเงินนั้นมาคืนก็จบสมมติว่าเกิดเหตุว่าไม่ได้เดินทางหรือเกิดเหตุว่าไม่ได้จัดประชุมไม่ได้จัดฝึกอบรมเอาเงินมาคืนมันก็จบแต่ถ้ามีการเดินทางจริงจัดฝึกอบรมจริงมีใบสำคัญมีใบเสร็จไหมคะ ก็มีใช่ไหมคะที่จะยืนยันได้ว่าเราออกไปทำงานเอามาล้างสัญญายืมแค่นี้ก็จบเพราะว่าสัญญายืมของทางราชการเนี่ยไม่ได้บอกว่าคุณเอาเงินมาคืนพร้อมดอกเบี้ยอย่างเงี้ยไม่ใช่ถูกไหมคะคือกลับมาเอามาล้างสัญญายืมทีนี้ถ้าผู้ยืมยังแสดงไม่ได้ว่าตัวเองทำงานนะคะ ก็ต้องเอาเงินที่ยืมไปเนี่ยมาคืนใช่ไหมคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าไม่มีมาตรการในการหักเงินมาชดใช้อะค่ะ คนยืมยืมไปแล้วหายยืมไปก็หายยืมไปบอกว่าไปจ่ายนี่ก็หายไปอย่างเงี้ยค่ะคือทางราชการจะได้รับความเสียหายไหมถ้าเกิดเขาไม่ไปทำงานจริงๆอย่างเงี้ยค่ะบอกว่าจะเดินทางไปราชการแต่เดินทางไปไหนไม่รู้ไปเที่ยวอะไรแบบนี้สมมตินะคะสมมติอย่างเงี้ยค่ะคือเกิดความเสียหายหรือ จัดประชุมจริงๆอาจจะยกเลิก แต่ละคืนคำนั้นไปแต่ไม่มาล้างสัญญายืมอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ไม่รู้ว่าทางส่วนราชการเนี่ยทางกองคลังไม่รู้แน่เลยบางทีว่ายกเลิกไปหรือเปล่าในเรื่องที่เขายืมไปนั่นน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีอะไรมาแสดงได้ว่าเอาไปทำงานจริงๆนะคะก็ต้องมีมาตรการในการหักเงินมาชดใช้ซึ่งการหักเงินมาชดใช้อย่างที่บอกว่าสัญญายืมทางราชการถ้ามันไม่ใช่เงินกู้ที่ผู้ยืมเนี่ยกู้ไปเพราะว่าสิทธิประโยชน์เป็นว่าแบบฉันจะได้บ้านยืมกู้เงินแบบกู้เงินซื้อบ้านหรือว่า กู้สหกรณ์ไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่ เราได้ประโยชน์ที่เป็นเรื่องส่วนตัวอันนั้นเราพร้อมจะเสียดอกเบี้ยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ให้เขาหักเงินไปเหลือเท่าไหร่เราใช้เท่านั้น อันนี้เป็นเรื่องของหนี้ของทางราชการที่เอาไปเท่าไหร่ก็ต้องมาคืนให้หมดนะคะคืนจนกว่าจะครบนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าก็ต้องหักนะคะอย่าใจดีนะสมมติว่า ท่านผอ.กองคลังบอกว่า อันนี้เป็นลูกน้องเราอะไรเงี้ยค่ะหรือเราสนิทนะคะก็ท่านผอ.กองคลังก็เลยบอกว่า ยังไม่ทำหนังสือถึงท่านอธิบดีแล้วกันยังไม่ได้สั่งยังไม่ได้เสนอท่านอธิบดีว่าให้สั่งให้หักเงินมาชดใช้นะคะ อย่างนี้สมมติว่าสตงเนี่ยเข้ามาตรวจนะคะแล้วเจอว่ารายการเนี้ยเงินยืมรายการนี้นานมากแล้วไม่มีการชดใช้ อย่างเงี้ยค่ะคือเคยมีแนววินิจฉัยที่กระทรวงการคลังเคยตอบนะคะว่าถ้าผอ.กองคลังไม่ดำเนินการเรียกให้ผู้ยืมมาชดใช้คืนเงินยืมนะคะแล้วก็ไม่รายงานหัวหน้าส่วนราชการนะคะอย่างนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ผอ.กองคลังนะคะ ที่จะต้องรับผิดชอบตามวงเงินตามสัญญายืมนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นหน้าที่ของท่านผอ.กองคลังนะคะ อันนี้